สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมซิวสิวซิวซิวสิวและรายการเป็นสิวแค่เรื่องประติ๋วเองครับ เนื่องจากประเทศไทยมีคนที่มีรอยแดงรอยดำเป็นจำนวนมาก ทางเราจึงพยายามแก้ไขและตรวจสอบ ซึ่งพบว่ามีการร้องทุกข์เข้ามาในช่อง Superthankky Channel จำนวนมาก ว่ามีคนเป็นรอยแดงว่ามีคนเป็นรอยแดงรอยดำจำนวนมากในประเทศไทย แต่ทั้งนี้เราก็ไม่สามารถติดต่อช่อง Superthankky Channel ได้หลายปีมาแล้วครับ เราได้แต่ภาวนาว่าเมื่อไหร่ช่อง Superthankky Channel จะทำเกี่ยวกับรอยดำหรือรอยแดงสักที ไม่น่าเชื่อครับ คุณ Superthankky ติดต่อกับทางเรามาทุกท่านครับ พร้อมแล้วหรือยังกับการดูแลรอยแดงรอยดำของท่าน ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับ ทำเพื่ออะไรวะเนี่ย สวัสดีครับ ผิดบท สวัสดีครับทุกคนนะครับพบกับช่อง Superthankky Channel วันนี้นะครับผมทุกคนขอมาเยอะมากสำหรับรอยดำและรอยแดงใช่ไหมรอยแดงเนี่ยเคยทำไปแล้วนะครับมีคนขอเยอะมากๆสำหรับรอยดำวันนี้ก็คือรวมมิตรมาให้เลยทั้งรอยแดงและรอยดำนะครับทุกคนคือต้องบอกก่อนว่ารอยแดงรอยดำเนี่ยทุกคนเป็นกันเยอะมากๆเลยคนที่เป็นสิวเนี่ยสิ่งที่ตามมาแน่คือรอยแดงกับรอยดำนะครับผมซึ่งบอกตรงว่าแตงอะไม่เป็นรอยดำนะไม่ค่อยจะเป็นรอยดำสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยไม่ได้ออกมาทำคลิปเพราะว่าเกิดว่าแนะนำอะไรแบบแนะนำผิดๆไปแนะนำส่งๆไปมันก็ทำให้แบบอะไรมันไม่ดีขึ้นอะนึกออกป่ะทุกคน วันนี้นะครับผมก็เลยลองหาวิธีต่างๆมากมายลอง search อินเทอร์เน็ตนะครับดูวิธี blogger ว่าทำยังไงกันนะครับผมแต่จริงๆก็ไม่100%เพราะบางคนน่ะหน้าก็ไม่เหมือนกันนึกออกปะบางคนหน้าแบบหน้ามันบางคนหน้าไม่มันบางคนแบบรอยแดงหายเร็วบางคนรอยแดงหายช้าบางคนรอยดำหายช้าอะไรเงี้ยมีเยอะแยะมากมายทุกคนวันนี้เนี่ยนะครับผมก็เลยลองหาไปหามาเรียกได้ว่าลองมั่วเลยทีเดียวนะครับผมใช้ตามคนนี้ครีมตามคนนี้ก็คือลองคนนู้นคนนี้ปุ๊บจนกระทั่งเกิดอะไรขึ้นจ้าสิวจ้าสิวมาแล้วจ้า ขึ้น ก็คือสิวขึ้นบริเวณตรงนี้นะครับผมแถวตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ ซึ่งตอนนั้นตกใจมากเฮ้ยแพ้ครีมนี้เราก็รักษาโดยการกดสิวออกจะบอกอยู่เสมอว่ารักษาถ้าเกิดเราแพ้เราไหวตัวทันคือกดสิวออกเลยนะครับผมมันก็จะฟื้นตัวเร็วขึ้นเหมือนมีความโชคร้ายในความโชคดีอยู่ทุกคนก็คือสิวออกใช่ไหมแต่ทิ้งรอยแดงเอาไว้นะครับผมอันนี้คือนานแล้วนะปรากฏว่าจะบอกว่าจริงๆรอยดำเนี่ยถ้าความคิดตั้งนะมันคือเลเวล2ของรอยแดงนั่นเองนะครับ ผมก็คือซึ่งรอยดำมาต้องรู้แล้วมันคือมันรักษายากกว่านะครับผมยากกว่ารอยแดงนะครับผมแล้วก็เลยเป็นรอยดำตอนนั้นตกใจมากเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเป็นสีดำอ๋อเป็นรอยดำอย่างนี้นี่เองเราคิดไม่ออกว่าคือฝ้าเว้ยแต่จริงๆแล้วมันคือรอยดำนะครับผมฝ้ามันจะไปออกสีน้ำตาลนะครับผมแต่ว่าเนี่ยรอยดำมันจะเข้มกว่าเข้มๆดำๆแบบเป็นแผลจากสิวดำๆอ่ะนึกออกป่ะทุกคนซึ่งรอยดำเนี่ยบอกเลยว่ามันแบบมันก็น่ากลัวเหมือนกันน่ากลัวรอยแดงเยอะเลยนะเพราะรอยแดงเหมือนแบบว่าเป็นแผลสดๆใหม่ๆแต่เนี่ยคือฉันเป็นแผลที่แบบเข้มแล้วแบบมาสีไงก็เลยลองตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นปรากฏว่าแบบไม่หายว่ะทุกคนมันแบบมันหายช้ามากอะไรเงี้ยนึกออกปะปรากฏไปดูมาก็ต้องเลเซอร์ซึ่งเลเซอร์เนี่ยใช้เงินก็สูงพอสมควรนะเราก็รู้สึกว่า ช่องเราเนี่ยมันต้องแบบไม่ธรรมดามันจะไปเลเซอร์แบบคนทั่วไปก็ไม่ต้องมารักษาไม่ต้องมาอะไรกันแบบด้วยตัวเองอะไรเงี้ยจนกระทั่งแต่เนี่ยนะครับผมก็ไปเจอแบบว่าหลายๆตัวมาก็มันก็ไม่รักษาตามที่เขาบอกดีจริงๆหรือแบบบางตัวที่บอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยดีรักษารอยดำรอยแดงดีมากอ่านในกระทู้นู่นนี่นั่นเยอะมากพอมาใช้ปุ๊บมันก็ไม่ได้โอเค 100% กับเราเนอะออกปะอยากให้มันหน้าแบบมันรักษารอยจริงๆอะหน้าขาวหน้าใสเอาไว้ที่หลังเดี๋ยวเราไปบำรุงที่หลังเนอะออกปะเชื่อว่าลองหลายตัวมากปรากฏเอ้ยเราไปลืมเรื่องใกล้ตัวได้ยังไงวะจริงๆอะลืมไปเลยว่าอะไรรู้ปะเราเองอะก็มียาตัวที่ใช้มาตั้งนานแล้วรู้สึกว่าเราไม่เคยใช้ครีมตัวนี้แต้มกับพวกรอยดำเลยแต่แต้มพวกรอยแดงเพราะรอยแดงหายเร็วมากแต่คนอาจจะรู้แล้วตัวอะไรนะครับผมก็คือเหมือนฟ้ามาโปรดประทานมานะครับผมก็คือไปอ่านกล่องมันทุกคนแล้วเหมือนคนโง่ปะแบบมันเขียนอยู่หน้ากล่องอะว่าแบบลดรอยแผลเป็นรอยแดงรอยดำจากสิวนะครับผมจริงการรักษารอยดำเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนมากคือที่เขาบอกว่าหายกันจริงๆอะจะเริ่มจากการสครับผิวนะครับสครับผิวการแบบผลัดเซลล์ผิวของหน้าเรื่องการแบบว่าใช้กรดวิตามินซีหรือว่าก็ใช้วิตามิน E อะไรเงี้ยนะครับผมหรือว่าเป็นการแบบว่าผลัดเซลล์ผิวเช่นแบบคุณไปแบบไปกดผลไม้นะตามคลินิกต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ครับนวดให้เซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยออกไปรอยดำเนี่ยก็จะจางลงนะครับแต่การทำอย่างนั้นเนี่ยเสี่ยงต่อการที่จะกระตุ้นสิวออกมาทำให้สิวเนี่ยขึ้นมาได้อีกหรือว่าการนวดหน้าหรืออะไรเงี้ยทำให้หน้าเราเนี่ยเสี่ยงที่จะแพ้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ลองใช้เจ้าตัวนี้ปรากฏว่าทุกคนคือมัน work มากๆแบบคือพูดเหมือน work อย่างเงี้ยแต่บอกก่อนไม่มีสปอนเซอร์นะครับที่ตั้งเฮ้ยผมตก พักก่อนพักการรีวิวแป๊บไปกินน้ำก็ได้ก่อนไปทำผมแป๊บ ก็คือรอยแดงเนี่ยทุกคนรอยแดงรอยดำอะใครที่ต้องบอกว่าทุกคนต้องใช้แค่แบบอาทิตย์หนึ่งอะแล้วคือมันจางแบบจางชัดมากเพราะที่มันจางขนาดนี้แล้วหรออะไรเงี้ยนึกออกปะก็เลยไม่รักษารอยดำแต่วันนั้นอะคือแบบเหมือนสะดุดตาแบบซึ่งไปดูปุ๊บแบบเฮ้ยมีคำว่ารอยดำด้วยนี่หว่าทำไมเราไม่ลองใช้กับรอยดำวะอะไรเงี้ยก็เลยลองใช้กับรอยดำทุกคนปรากฏว่าเฮ้ยมันจางลงทุกคนมันจางลงแล้วคือแบบน่าจะบอกว่าอันนี้เนี่ยใช้มานานแล้วนะทุกคนอาจจะให้ดูว่าต้องใช้นานยังไงนี่ทุกคนมี2หลอดหลอดได้หมดแล้ว เห็นไหมทุกคน คือหมดแล้วจริงๆแล้วด้วยความที่ว่าเรียบร้อยแบบตื่นเต้นไงเพราะเฮ้ยมันหายจริงหายจริงคือเราใช้จนหมดอะทุกคนแล้วแบบไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าตัวเจลหลอดนี้เลยนะครับผมเห็นป่ะเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นป่ะนี่คือ Dragon Blood นะครับผม Scar Gel นะครับเพียวริก้า Scar Gel Dragon Blood นะคือเจ้าตัวเนี้ยมันจะมาเป็นกล่องให้จำแพ็กเกจง่ายๆคือนะครับจะเป็นแบบนี้นะทุกคนเนี่ยแบบนี้ โชคดีตั้งถ่ายรูปก่อนหลังเอาไว้นะครับผมตอนแรกยังไม่เจอตัวนี้ไงไอ้รอยดำเนี่ยก็คือถ่ายมาตั้งแต่ตอนที่เป็นรอยดำครั้งแรกๆนะครับผมแล้วก็เหมือนใช้ตัวอื่นๆมาประมาณว่า 4-5 วันอ่ะแล้วคือรู้สึกว่ามันไม่โอเคมากๆเพราะเราจะรู้สึกเร็วไงว่าตัวนี้มันไม่โอเคอะไรเงี้ยจนกระทั่งวันนี้นะครับผมก็คือได้มาลองตัวนี้คือรอยดำจางลงแล้วคือจางลงเร็วกว่าที่ตั้งคิดไว้เยอะมากๆนะครับผมคือทุกคนนึกออกใช่ไหมว่ารอยดำเนี่ยรอยดำของแต่ละคนเนี่ยนะครับผมมันจะอยู่นานกว่ารอยแดงนะครับผมก็คิดว่าคงไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะปรากฏว่ามันเร็วขึ้นจริงๆต้องยอมรับตามตรงเลยนะว่าเวลาจะใช้อะไรก็แล้วแต่จะไม่ค่อยดูส่วนผสมว่าเฮ้ยมันมีวิตามินนั่นนู่นนี่คือแต่บางคนแบบว่าอ่ะกูใช้อันนี้คือดีก็คือดีไม่เคยแบบห้ามใช้วิตามินนี้ห้ามใช้วิตามินนี้เพราะเราเคยรู้ว่าเราเนี่ยใช้แอลกอฮอล์ไม่ได้แต่พอเราใช้ครีมกันแดดตัวนี้ที่มีแอลกอฮอล์แล้วมันใช้ได้ ก็แปลกใช่ปะหรือแบบบางทีแบบอันนี้ใช้ไม่ได้แต่พอใช้กับหน้าเรามันใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าส่วนผสมเนี่ยมันก็สำคัญไหมสำคัญอันนี้ส่วนตัวตังนะมองที่ส่วนผสมหลักเน้นการใช้งานจริงๆว่าเราใช้แล้วเราไม่แพ้จริงๆอะเนาะสำหรับตัวนี้นะครับนี่นะเป็นกล่องแบบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผลิตภัณฑ์ก่อนว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะอ่ะกล่องนะกล่องแบบนี้จำเอาไว้บอกก่อนนะทุกคนคือตัวอื่นอาจจะดีกว่านี้หรือเปล่าตอนนี้ต้องไม่รู้ส่วนตัวแต่ต้องใช้อันเนี้ย1ไม่แพ้2แบบรู้สึกว่ามันอ่อนโยนมากๆสำหรับตัวที่เป็นเจลทั้งหลายเนี่ยนะครับผมอ่ะทุกคนดูเจลนะเนี่ยทุกคนดูเจลดิ มันจะออกเป็นแบบ นี้เลย กลิ่นก็เหมือนยาทั่วๆไปเหมือนกลิ่นเจลยาทั่วๆไปจะบอกสรรพคุณสักนิดนึงว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้างนะครับผมผิวตอนที่มันรอยดำอ่ะต้องก็พยายามแบบใช้วิตามิน E วิตามินซีอย่างเงี้ยวิตามิน E คือมันก็ช่วยทำให้แบบผลัดเซลล์ผิววิตามินซีทำให้ผิวขาวใสขึ้นอะไรเงี้ยเนาะวันนี้ต้องไปดูมาทำไมรู้ไหมทุกคนจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้นะครับวิตามิน E นะครับวิตามินซีแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนอ่อนนุ่มผลท่องมาป่ะท่องมาจริงๆเพราะอะไรเพราะว่าเราไป search จากอินเทอร์เน็ตมาว่าตัวนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างวะมันถึงดีขนาดนี้บางคนเนี่ยทาทั้งหน้านะทุกคนไม่เกิดอาการแพ้จริงหลอดพวกเนี้ยที่เขาทำมาคือแต้มเฉพาะจุดนะครับผมรับตัวนี้อะไรเงี้ยอาจจะให้ดูนะว่าก่อนหน้าที่จะใช้ตัวเนี้ยยังไงนะครับผม ทุกคนเห็นไหมว่ารอยดำฝั่งเนี้ยมันเยอะมากๆเห็นป่ะคือเป็นรอยสีดำๆนะแล้วก็มีรอยแดงด้วยนะครับผมอันนี้หลังจากที่กดสิวมาประมาณ2วันนะครับผมก็คือทิ้งรอยไว้เนาะแล้วก็หลังจากที่ใช้ตัวนี้ไปนะครับผมอย่างที่บอกว่าวิตามิน E แบบผิวเรียบเนียนนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ทุกคนใช้ไปที่หน้าปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะช่วยการลดความระคายเคืองก่อนให้ผิวอ่อนนุ่มลงนะครับผมแล้วก็บางตัวมันแรงตัวที่เป็นรักษารอยแดงบางตัวหรือรอยดำบางตัวมันแรงจนถ้าแบบว่าพอแต้มปุ๊บวันหนึ่งพวกตัวนั้นจะเป็นสีขาวเลยเว้ยคือเป็นดวงๆอ่ะคือมันแรงขนาดนั้นเพราะมันต้องการผลัดสีผิวออกไปไงนึกออกปะแต่ที่ใช้ตัวนี้ไปหน้าเป็นอย่างนี้ครับ เห็นปะคือหน้าเรียบเนียนขึ้นรอยหายขึ้นแล้วคือโดนแสงอันนี้ถ่ายตรงแสงนะให้แสงอัดหน้าเลยนะก็คือแบบดีรอยดีขึ้นอะไรให้ดูใกล้ๆคุณเห็นปะว่ารอยอ่ะมันจางลงไปมากเลยแถวตรงเนี้ย ที่สำคัญอ่ะคือยาพวกนี้จริงๆแล้วมันทำให้ผิวเราลอกแห้งนะครับแต่ตัวเนี้ยไม่รู้สึกว่าผิวแห้งไม่ผิวลอกเลยนี่เหมือนแบบถ้าเป็นสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะเพราะว่าพูดดีมากพูดดีเพราะอะไรเพราะเราใช้เองจริงๆนะครับผมแล้วต้องบอกเลยนะทุกคนถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับผมวิตซีไบโอเฟสเซรั่มตัวนี้นะคู่กับตัวนี้ มันจะหายเร็วมากแบบเวอร์ป่ะแต่มันหายเร็วจริงๆอันนี้คือส่วนตัวนะส่วนตัวนะของตอนเป็นคนผิวมันนะครับผมแล้วก็เป็นผิวผสมแบบกึ่งมันกึ่งอะไรแต่ช่วงเนี้ยต้องจะมีผลิตภัณฑ์แบบที่ลองใช้หลายๆตัวนะครับผมรู้สึกว่าหน้าเนี่ยฉ่ำขึ้นมากฉ่ำโดยที่ว่าไม่ต้องฉีดสเปรย์ดูเงาๆฉ่ำๆแบบอมน้ำอมอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันโอเคขึ้นมากๆสำหรับตัวนี้นะแต่จะแนะนำตัวนี้เพราะตัวเนี้ยคนไม่ค่อยรู้เจ้าวิซีเนี่ยแต่ก็จะมีลิงก์อยู่แล้วนะครับผมการสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะตัวนี้นะครับราคามันอยู่ที่290 บาทแล้วรู้ไหมทำไมทุกคนหลายๆคนเนี่ยบอกว่าพี่หนูอยู่ต่างจังหวัดไม่มีเวลาซื้อจริงตัวนี้สามารถซื้อที่วัตสันได้นะทุกคนแต่ว่าจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าแรกก็ไม่รู้ว่ามีขายใน Lazada เพราะหนึ่ง Lazada ต้องคิดว่ามีแต่ของใช้ของอะไรคือเราไม่รู้ไงเราไม่ค่อยซื้อของออนไลน์เท่าไหร่พอเราเข้าไปดูปุ๊บอะมันมียาตัวนี้ขายด้วยทุกคนแล้วคือขายจาก290 บาทเนี่ยลดราคาอยู่ด้วยแต่แตงเนี่ยนะครับได้กริ้งกรางกริ้งกรางกริ้งกรางไปหาอะไรลาซาอะไรลาซาโอไม่ใช่ Lazada ทุกคน Lazada เนี่ยต้องบอกว่าพี่ด้าชื่อเล่นชื่อด้าไงบอก Lazada ชื่อเล่นชื่อด้า พี่ด้าคือแบบเนี่ยอยากให้คนที่ติดตามตั้งเข้าไปซื้อของพี่ได้ไหมขอส่วนลดหน่อยไม่ได้หรออะไรเงี้ยอยากได้ส่วนลดเงี้ยเพราะแบบอยากให้ทุกคนลองใช้ดูอะไรเงี้ยกดทาง Lazada ก็ใจดีมากๆนะครับทุกคนใครที่ซื้อผ่านคลิปนี้นะครับผมก็สามารถลดราคา 15% ลด 15% ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะทุกคนทุกคนลด 15% ไปซื้อก็คือเงินไม่ได้เข้ากระเป๋าแตงนะหรือแบบว่าอันเนี้ยปกติอยู่ขายอยู่290 บาทใช่ไหมลดราคาตอนเนี้ยปัจจุบันเหลือ250 290ลดเหลือ250ลองดูอะไรเงี้ยอยากให้มันพิเศษกว่าร้านอื่นๆไงว่าทาง Lazada เนี่ยให้ลดอีกเท่าไหร่ 15% ทุกคนเยอะนะเอาจริง290 250ลดอีก 15% เขาก็จำกัดสิทธิ์นะครับให้แค่40คนแรกเท่านั้นแต่เชื่อดิจะมีไม่กี่คนที่แบบมันเม้นเร็วมากๆแล้วมันก็จะมาแบบมาเม้นแบบรีบสั่งซื้ออะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะ40คนแรกอ่ะต้องคิดว่ามันก็คุ้มค่านะครับผมถ้ารีบซื้ออ่ะแต่โดยใช้โค้ดนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับผมเป็นโค้ดแล้วก็รีบเอาโค้ดเนี่ยไปใส่ในการสั่งซื้อลด 15% เลยนะครับจาก290เหลือ250แล้วก็ลดอีก 15% นะก็เหลือเท่าไหร่ก็ไปบวกลบคูณหารกันเองเนาะแต่ว่าถูกเวอร์คุ้มเวอร์มากแค่40คนแรกนะแต่นอกนั้นเนี่ยนะครับผมใครก็ตามที่ซื้อไม่ทัน40คนก็สามารถสั่งซื้อผ่านทางร้านนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่าจะบอกว่ามีของปลอมเหมือนกันนะทุกคนทำโคตรเหมือนเลยแต่แบบว่าเป็นเจลสีขาวเว้ยไม่ได้เป็นเจลอย่างเงี้ยร้านเนี่ยคือร้านที่ตั้งซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่ามันถูกต้องที่สุดถ้าใครอยากจะซื้อนะครับผมหรือไม่มั่นใจแบบกลัวหาร้านเดียวกันไม่เจอก็คือให้กดลิงก์ด้านล่างมันจะเป็น description box ทุกคนกดปุ๊บแล้วก็กดลิงก์นั้นเข้าไปได้เลยนะครับผมสามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้แต่ว่าอย่าลืมนะลิงก์ของตังอะไปกดใช้นะนี้จะมีรหัสของตัวเองเนาะ หลายๆคนที่สิวหายนะครับ inbox มาทาง IG ขอบคุณมากๆนะครับผมที่แบบว่าเชื่อกันแล้วก็สิวหายดีขึ้นหน้าดีขึ้นพี่ดูเหลือแค่รอยแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเคล็ดลับนิดนึงนะทุกคนใครที่เล็บยาวไปตัดเล็บพอเล็บเนี่ยเวลาเราล้างโฟมล้างหน้าเนี่ยอีโฟมล้างหน้าจะไปเข้าผสมกับข้างในเล็บแล้วก็ออกมาโดนหน้าเราทำให้สิวยิ่งขึ้นนะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าตั้งหายได้คุณเองก็ต้องหายได้นะครับ นี้ไปแล้วนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย